ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนนะครับ วันนี้พามา ชมรถไถฟอร์ดกับรถไถคูโบต้านะครับ สิพามาเว้าเรื่องข้อดีข้อเสียทั้งสองรุ่นนะครับผม เป็นหยังคือเลือกใส่คูโบต้านะครับแล้วก็สิมาบอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิมีข้อดีข้อเสียทุกรุ่นนะครับ คือถ้าไผขับคูโบต้าก็ว่าแต่คูโบต้าดีนะครับไผขับฟอร์ดก็ว่าแต่ฟอร์ดนะครับบ่ว่าแต่สิเป็นรถหยังครับ คืออย่างพวกขับแมคโครจั่งซี้เขาเจ้าขับแคทก็ว่าแคทเขาเจ้าขับโคมัตสุก็ว่าโคมัตสุดีนะครับ คนเฮามันสิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องคือมอเตอร์ไซค์นี่แหละไผขับ Honda ก็ว่า Honda ไผขับ Yamaha ก็ว่า Yamaha ครับบ่มีไผว่ารถเจ้าของห่างว่ารถเจ้าของบ่ดีหรอกนะครับ คือสองสิ่งสองอย่างนี่มันก็ มันก็เฮ็ดงานแบบแบบเดียวกันนะครับผมคือ Ford นี่บางคนก็ว่ามันแข็งมันทนนะครับก็แม่นความเขาอยู่ดอกครับ แล้วคูโบต้าเนี่ยครับมันบ่ทนหรือจั่งใดครับมันก็ผมก็ใส่มาก็บ่เห็นเป็นหยังนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นขั้นที่สามขั้นที่สี่ไหมครับขั้นที่สี่ของผมนะครับ ขั้นแรกผมนี่เป็นรุ่น แอล ยี่สิบสองแรงรถญี่ปุ่นนะครับคูโบต้า ขั้นต่อมาก็เป็น แอล สี่สิบ ครับแล้วก็หกสิบสองแล้วก็มาเก้าห้านี่นะครับ คือผมมันได้เรียนมาทั้งคูโบต้าแล้วผมก็มักมาทางของผมนะครับ ตะกี้ก็ว่าสิเอาฟอร์ดคือเพิ่นนะครับแต่ว่าผมว่ามันบ่จบทุกหน้างานนะครับนี่คือบ่ได้ว่า คือบ่ได้ว่าโจมตีค่ายใดนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเฮ็ดงานได้ควบกันได้เบิดครับ ฟอร์ดนี่ก็ยกให้เขาเรื่องตีปลากับดินแข็งๆนี่ยอมเขาคือกันครับ ทั้งแข็งเขาก็แข็งอีหลีครับ แต่ว่าเว้าทั้งทนนี่ ผมว่ามันก็สิสูสีกันครับมันอยู่กับคนขับแล้วก็คนใช้งานนะครับ ไผสิดีบ่ดีมันอยู่กับผู้ขับพู้นนะครับผู้รักษาว่าสิรักษาส่ำใด ก็คือ ผมก็มักทั้งสองรุ่นนะครับผม แต่ว่าการที่ผมรับงานนี่คือผมรับทุกสถานการณ์นะครับรับงาน บ่ว่าแต่สิเป็นหน้าลมหน้าตมหน้าแห้งหน้าผงนี่เฮ็ดเบิดครับ บาดนี้ข้อเสียนี่ของรถไถฟอร์ดนี่คืออันนี้คือเว้าเรื่องเพลาเดียวนะครับบ่แม่นสองเพลา คือตัวเพิ่นเพลาเดียวนี่เพิ่นสิล้มกองดินรถสิบล้อกับรถหกล้อนี่ล้มยากนะพี่น้อง ผู้ใดมีเขาก็สิจักอยู่ดอก ว่าอาการเป็นจั่งใดนะครับคือโค้มกองดินนี่แทบสิโค้มบ่ได้นะครับดินทรายนี่มัน มันได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันสานะครับถอยหลังก็บ่อยากขึ้นครับแต่ว่าหาดินแก่นนี่ยกให้เขาครับดินแข็งๆดินมีหินนี่ เมื่อกี้มี เจ้าของนาเพิ่นมานะครับเลยติดธุระเล็กน้อยพี่น้องคุยกับเจ้าของนาอยู่ครับมาบอกกันต่อครับ การที่ผมซื้อคูโบต้านี่หนึ่งล่ะครับผมมักความคล่องโตนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่คือมันจบทุกหน้างานนะครับผม บาดนี้บางคนก็ว่าตำปลานี่มันกระแทกบ่ได้นะครับแต่ว่าผมว่าผมเล่นมามันก็กระแทกได้อยู่นะครับมันก็บ่เห็นเป็นหยังนะครับ คาดน้ำมันนี่คือมันย่ำมันสิบ่กระแทกดีปานคาดแห่งฟอร์ดเขานะครับแต่ว่ามันหังย่ำได้ดูนะครับย่ำได้ประมาณ ย่ำย่ำย่ำอยู่หั่นมันก็บ่ไหม้บ่หยังนะครับแต่ว่าคาดแห้งนี่ย่ำประมาณจัก ตีไปรถครับสามสิบวินี่ย่ำย่ำดูๆย่ำกระแทกกใหม่นี่คิ้วขาดเลยครับ ผู้มีรถฟอร์ดหรือว่ามีนี่เพิ่นก็สิจักอยู่นะครับบางคนเพิ่นซื้อฟอร์ดมาเพิ่นก็อยากได้คูโบต้า บางคนซื้อคูโบต้ามาก็อยากได้ฟอร์ดนะครับคนเฮามันมักบ่คือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าว่าให้กันนะครับ บางที่ เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าเข้ามาหลายนะครับว่าเออคือบ่ซื้อฟอร์ดฟอร์ดใหญ่ฟอร์ดใหญ่จังซี่ผมก็บ่เข้าใจคือกันครับก็แล้วแต่คนมักนะครับเงินเขาเจ้าก็อยากซื้อหยังก็ซื้อครับ แต่ว่านี้คูโบต้านี่ราคามันแพงนะครับคูโบต้าแปดห้าเก้าห้านี่คันรวมส่งงวดแล้วมันตกล้านหกล้านเจ็ด แล้วบาดนี้ฟอร์ดนี่ส่วนมากมันสิอยู่ย่านห้าหกแสนครับรถบิวใหม่นำร้านเขาเจ้านี่นะครับ แล้วเขาเจ้าคือบ่ซื้อนะครับบาดนี้เขาคือมาซื้อคูโบต้าทั้งๆที่มันแพงกว่ากันแล้วเขาก็ว่าฟอร์ดมันดีกว่า พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับผมก็บ่ได้ว่ารถเจ้าของดีแฮงนักหนาดอกผมก็ว่าดีเบิดซุรุ่นนะผมบ่ได้มาโจมตีค่ายใดดอกแต่นี่คือมาเว้าสู่กันฟังครับ คือรถเพลาเดียวนี่มันสิเฮ็ดได้เฉพาะแค่หน้าแล้งนะครับ หน้าฝนนี่คือเฮ็ดบ่ได้หรอกครับผม ไปดันกองดินนี่มันก็หนหวยพี่น้องคันผู้มีเพิ่นสิจักอยู่ดอก บาดนี้เว้าเรื่องฟอร์ดสองเพลานะครับอันนี้ผมก็ศึกษามาเล็กๆน้อยๆนะครับจักสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ฟอร์ดสองเพลานี่ถ้าเป็นสองเพลานี่มันสิเป็น กากบาทมักแตกนะครับมันเลี้ยวจำบ่ได้ เลี้ยวจำยากแล้วก็ ล้อหน้าลอยนี่ก็บ่ได้ครับบางทีเฮามันก็บ่ได้ไป อันนี้มันปานนั้นนะครับคือเฮาบางเทื่อเฮามัน มันยามคับขันหรือว่าจำเป็นเฮาต้องเวียนดินออกเฮาต้องเลี้ยวจำแล้วก็กดเอาดินเจียนๆนี่ล้อหน้ามันต้องลอยอยู่แล้วครับ คันมันล้อหน้าลอยแล้วก็เลี้ยวจำนี่กากบาทเพิ่นสิมักแตกนะครับถ้าเป็นฟอร์ดสองเพลานะครับ หมวดคานนิวฮอลแลนด์คานคาราโลจังซี่นะครับ อันนี้เห็นเขาว่ามานะครับพี่น้องผู้มีเพิ่นก็สิจักอยู่หรอกครับก็ลองถามเขาเจ้าศึกษานำเขาเจ้าเบิ่งครับว่ากากบาทมักแตกอีหลีบ่นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นเลื่อยหมูคือจังพวกคูโบต้านะครับมันบ่ได้เป็นเฟืองคือคูโบต้า น้ำมันมันก็เลี้ยงอยู่คานแบบใดแล้วผมก็บ่จักแต่ว่ามันเป็นกากบาทถึงคานใต้คานข้างเลยนะครับ คูโบต้านี่ข้อเสียเพิ่นก็คือ บางคนก็ว่ามันเบานะครับ แล้วพี่น้องฮู้บ่ครับว่ารถ เอ็ม แปดห้าเก้าห้าน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับ คูโบต้านี่เขาก็ว่ามันเบา มันเกิดเป็นน้ำหลุ่นน้ำเงินครับถ้า เอ็ม หกสิบสอง คือคันเก่าผมแล้วก็หกสิบนี่ ยอมอยู่ครับว่ามันเบาอีหลีครับแล้วก็ แอล ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เพราะว่าเขาเฮ็ดมาสำหรับหน้าน้ำหน้าตมไปถ้าไถไปถ้าปั่นหน้าน้ำนะครับ แล้วก็คูโบต้าที่มีพวกบุกเบิกนะครับคือจังพวกร้อยแปด เก้าห้าแปดห้าเขานี่เขาสิไปบุกเบิกโดยเฉพาะนะครับ น้ำหนักมันก็ได้สูสีกับฟอร์ดนะครับโตรถบางคนก็ว่าสองตันกว่านะครับก็รวมไปได้แล้วครับเวทท่วงหน้าท่วงหลังแล้วก็พานหน้าพานหลังพี่น้องว่าสิเท่าใดครับ ไอ้ผมนี่ครับไอ้อาจารย์ต่อต่อมเพิ่นนี่นะครับเพิ่นไปสั่งมาจากร้านมันมันได้สี่ตันเจ็ดนะครับรวมพาน เห็นเพิ่นว่ามานะครับฟอร์ดนี่ก็อยู่ย่านสี่ตันห้า สี่ตันหกนี่นะครับรวมเบิดก็สิ บางคันมันสิถึงอยู่บ่ครับห้าตันก็สิบ่ถึงแล้วผมว่า แล้วบาดนี้เขาก็ว่าฟอร์ดนี่มันถอยหางต่ำกว่าใหม่ได้ดีนะครับคูโบต้าก็ได้คือกันครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดแฮงคือเขาบ่ได้ เพราะว่าสากเขามันใหญ่กว่าครับสากคูโบต้านี่มันน้อยนะครับคันเฮาไปกระแทกแฮงมันหางมันไหลขึ้นนี่มีแต่พังครับฟอร์ดนี่คือกันครับคันให้หางมันไหลขึ้นนี่สากก็ทะลุคือกันครับ เพราะว่าเพื่อนผมพวกหมู่ผมไอ้หนุ่มเวทแดงนี่เขาก็เล่นมาโดนคือกันครับ สิบปีน่าจะได้ครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเล่นมาแต่ก่อนนะครับแต่สมัยผมทันได้เกิดพุ่นนะครับ ก็ศึกษามาคักนะพี่น้องจังว่าตัดสินใจเอาคูโบต้าครับ แต่ว่าเรื่องทนนี่ ผมก็ว่ามันอยู่กับการดูแลรักษาของคนเฮา บางคนนี่ใส่อย่างเดียวบ่รักษาหยังมันตายเบิดแล้วครับรถ คือฟอร์ดนี่เฮ็ดเครื่องใหม่ๆคือจังรถ พี่น้องผมสิเห็นเขาเฮ็ดเขาก็บ่เปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องขวนขาวแตกว่าขาวก็ ลูกเบรกคือกันนะครับบ่อึดครับคนเฮา แล้วแต่ไผสิพิจารณาเมืองครับ สำหรับผมก็ว่ามันดีเบิดสุรุ่นนะครับแต่ว่ามัน เสียอย่างเดียวคือมันบ่จบทุกสถานการณ์ครับ คือมันบ่จบทุกสภาพหน้างานนะครับผมอยากได้แบบจบๆแบบ ครับง่ายๆนิ่มๆนะครับ บานนี้ฟอร์ดนี่คันเฮาขับไปนี่ อากาศร้อนๆนี่ร้อนนะครับคนเฮานี่ บ่ว่าแต่สิเป็นคาดแข็งเขาเกียร์ยากแล้วก็ อากาศเครื่องมันร้อนขึ้นมาใส่ท่อขึ้นมาใส่นะครับมันบ่มีผ้ายางกันคือคูโบต้านะครับ นี่เป็นคูโบต้านี่มันสิมีแผ่นกันแนวนี้ครับ คาดก็บ่ต้องเหยียบก็ได้ครับเหยียบก็ได้ฟอร์ดนี่สิเป็นแนวนี้ครับ เป็นนั่งเหล็กไปเลยนะครับผม ปั๊มกะหัวครับ ก็มันคือว่าครับรถมันหลายปีเนาะพี่น้องสามสิบปีแล้วครับยี่สิบสามสิบปีแล้วมันก็เป็นธรรมดาครับฟอร์ดนี่ส่วนมากมันสิมีปัญหาเรื่องพวกปั๊มผานหน้าผานหลังนะครับแล้วก็ พวกปั๊ม ปั๊มกลมปั๊มเหลี่ยมเขานะครับเขาสิมีปัญหายามสตาร์ทติดยากแล้วก็ยกหางขึ้นสาครับยามไถให้ไถหยัง ใบหน้าด้านหน้านี่ก็สานะครับงัดต่อนี่ มันก็คือว่าครับรถมันโดนแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยอมอยู่ครับว่ารถโดนปานี่ใส่ได้โดนปานี่มันก็ทนของเขาอีดีแหละครับเด็กเขาก็แข็งนำครับ คูโบต้าเฮาถ้าบอกเรื่องอายุสามสิบสี่สิบปีจักสิได้ซ้ำเขาบ่บุครับสิได้เครื่องเขาบ่บุ แต่ว่าใหม่ๆมันก็งัดดีคือว่าแหละครับผานก็ บ่ไหลบ่หยังนะครับ คันเก่ามามันก็สิเป็นคือกันนั่นแหละครับผม แล้วก็เรื่องกระแทกนี่กระแทกใส่กกใหม่นี่รถฟอร์ดส่วนมากเผาเดียวนี่สิกระแทกดีกว่าสองเผานะครับมันบ่มีเผาหน้าเดือยหมูบ่หลุดนะครับ คือมันแล่นต่ำได้ครับคูโบต้าเฮาไปแล่นต่ำคือเขาแห้งๆนี่มีแต่พังครับ ของเขานี่ต่ำลงไปครับบ่เห็นเป็นหยัง แต่ว่าเขาก็หน้าแรงนี่ก็ยกให้เขากันนะครับแต่ว่าคูโบต้าเฮาก็เฮ็ดได้คือกันครับก็บ่หนีกันหรอกครับผมเฮ็ดงานคู่กันมานี่ก็ หลายคลิปนะครับพี่น้องย้อนกลับมึงก็หลายอยู่ครับมันก็ เฮ็ดงานแบบเดียวกันมันก็บ่น่าสิว่าให้กันบ่น่าสิเปรียบเทียบกันที่เอารถมาส้นกันให้เมืองนี่คือ เฮ็ดเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเมืองซื่อๆครับก็บ่ได้ว่าเขาดอกเขาก็ว่าคันนั้นคันนี้ดีเนาะมันก็แล้วแต่ผู้มัก คันผู้เขาเรียนจริงเขาสิฮู้จริงครับคือพวกเขามีรถนะครับ ถ้ามีรถแล้วเขาสิฮู้ได้ว่าอันนั้นอันนี้ตัวใดมันผิดพลาดตัวใดมันบ่ดีตัวใดมันดีเดินกันหลายบ่เขาสิจักเองนะครับ คือต้องมีรถเองครับจังสิฮู้ว่าอันใดมัน เป็นตาใส่กว่ากัน พี่น้องก็ลองศึกษาเบิ่งครับคันมัน ผู้ลางคนเขามีเงินอยู่ หลายจังซี่เขาก็ซื้อ ฟอร์ดก็หลายซื้อคูโบต้าก็หลาย แล้วแต่เราสิตัดสินใจคือว่าล่ะครับ คันสิเอามาไถนาจังซี่ เขาก็สิซื้อมาหยังครับเพลาเดียวมาไถนาน้ำมันก็สิไถได้บ่ครับคนเฮามันต้องซื้อให้มันถูกประเภท คันสิเอามาเบิกจังซี่ก็ยกให้เขาคือกันนะครับแต่ว่าคูโบต้าเฮาก็ เฮ็ดได้คือกันครับ เพราะว่ารถเขาเฮ็ดออกมาให้ใช้งานประเภทเดียวกันนะครับ มันบ่มีไผเอารถไถมา หาขุดสา เลิกๆดอกนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่นะครับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างก็ เดี๋ยวแต่ผู้มักผู้สื่อผู้ส้มผู้ใส่นะครับ ผู้เขามีเขาก็จังรู้จริงผู้บ่มีก็มีแต่ เบ้าอยู่หั่นนะครับผมบ่จักหยังก็เบ้าไปทั่วทีปทั่วแดนครับ ผมก็บ่ได้ว่านี่ดอกก็ เนี่ยมึงมาโดนนะครับคอมเมนต์เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับคนเฮามันมักบ่คือกัน ช่วงท้ายนี้ก็ยอมอยู่ครับเขาก็ใหญ่กว่าเฮาหลายครับ แต่ว่าเขาบ่มีกระบอกใส่ยกนะครับเขามีสากกับอิหยังนี่แหละเขายก ระบบน้ำมันอิหยังแนวได้ล่ะครับ แขนเขาก็หนาครับนี่ ของผมนี่มันก็ หน่อยกว่าหลายเติบอยู่ครับแต่ว่าก็มีกระบอกใส่ยกนะครับ บางคนก็ว่าหางต่ำก็ใหม่ดีคือศาสตร์นี่มันสิบ่ได้ต่ำแต่ก็ใหม่นะครับมันสิได้ดันแต่ดินนะครับส่วนมาก อันนี้เป็นหกสี่ศูนย์นะครับเป้าเดียว ตัวนี้เป็นแปดเก้าห้าครับ ครับจะได้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะได้ก็ร่วมงานกัน คือเก่านะครับผมบ่ว่าแต่สิเป็นฟอร์ดคูโบต้ายันหมาคันนี้ในทีมงานก็ไปคือเก่าครับ เดี๋ยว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 อะไรนะ หัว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 ขวดเบียร์ขวดเบียร์
หยังดอก
ไอ้หนุ่มเวทแดงก็อยู่น้ำกันครับ อาจารย์ใหญ่ก็อยู่น้ำกันครับ อยากได้ยี่บ่ฟอร์ด
บ่นะ
อยากได้ยี่บ่คูโบต้า
กะคันมีเงินอยากได้อยู่อยากได้ไว้อยู่
แน่ คือว่าบ่
นะโอ้ยรถ
คือเอ้
รถทุกรุ่นมันดีเบิดครับ
ย นั่นเห็นว่าพี่น้องไผมีอะไรเขาก็ว่าอันนั้นดีครับ
ทุกรุ่นดีเบิดครับขึ้นอยู่กับผู้อยู่หลังพวงมาลัยครับ
นั่น นั่นแมนแมนแมนถูกต้อง
ครับผมขึ้นอยู่กับผู้หลังพวงมาลัย
คือบอกให้เอฟซีมันฟังนะเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายผู้นั้นก็ว่าฟอร์ดผู้นี้ก็ว่าฟอร์ดก็เดี๋ยวแต่เขาเจ้านะครับผู้บ่มีเขาเจ้าก็บ่จักกันนะ
บ่เกี่ยวกันครับบ่บ่เกี่ยวกันครับผลงานออกมาคือกันเบิดครับปานก็แท้กับปานในเบิดสุขันครับ
แม่นครับ คือเอามาเฮ็ดงานนี่มาปรับทีมาไถให้จังซี่มันบ่มีไผเอามาแล่นดินคือรถหกล้อดอกนะครับผมผมว่า
แม่นแม่นพวกครับ
ครับจะได้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่นะพี่น้องวิ่งแน่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ